เป็นคาถาที่ใช้ในด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม ชนิดแบบว่า จะรักลุ่มหลงเราจนอกแตกตาย ถ้าไม่เห็นใบหน้าเราต้องนอนร้องไห้คิดถึงเราทั้งวันทั้งคืน สำหรับคนที่แอบชอบหรือแอบรักใครสักคน แล้วอยากจะมัดใจคนที่เราชอบให้อยู่หมัด ต้องหมั่นท่องคาถานี้เป็นประจำนะครับ โดยคาถานี้เป็นคาถาที่สั้นและท่องจำได้ง่ายที่สุด จะสวดภาวนาก่อนนอนก็ได้ จะสวดภาวนาตอนตื่นนอนก็ดี หรือจะใช้เสกแป้งผัดหน้าแต่งตัว หรือจะเสกของให้เขากินก็ได้นะครับ แต่มีเคล็ดลับและวิธีใช้อยู่ว่า เวลาที่เราสวดคาถาภาวนาบทนี้ ถ้าอยากให้ได้ผลเร็วขึ้นแบบ 100% เราต้องตั้งจิตให้มีสมาธิอย่างแน่วแน่ แล้วให้เรากำหนดจิตคิดถึงคนที่เราชอบไปด้วยในการภาวนา จะช่วยทำให้จิตใจของเขานั้นคิดถึงใบหน้าของเรา ลุ่มหลงในตัวเราจนหัวปักหัวปั๊มโงหัวไม่ขึ้น เราพูดอะไรออกไป เสียงของเราจะมีเสน่ห์ดูดีไปหมด ใครที่ไม่เชื่อไปทดลองสวดกันดูนะครับ รับรองว่า จะเห็นผลทันตาอย่างแน่นอน 100% เลยครับ คาถามหาเสน่ห์ชั้นครู หัวใจขุนแผน เพียงแค่ท่อง4คำสั้นๆ จำง่ายๆ ว่าดังนี้ครับ สุนะโมโล คาถานี้ใครจะนำไปใช้ให้เขียนใส่สมุดแล้ววางไว้ในพาน พร้อมด้วยธูป5ดอก เทียน5เล่ม ดอกดาวเรือง1พวง หรือดอกไม้1กำ เงินบูชาครู12 บาท ให้ทำในวันจันทร์หรือในวันพฤหัสบดี อธิษฐานบอกพระพุทธรูปครูบาอาจารย์ หรือเจ้าของคาถา ลูกขออนุญาตท่องจำ และขอนำคาถานี้ไปใช้ ขอให้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นก็จุดธูป9ดอก เทียน2เล่ม อันนี้ไม่เกี่ยวกับในพานนะครับ แล้วท่องนะโม3จบ อาราธนาศีล5 เพราะศีล5นี้สำคัญมากครับ แล้วยกพานที่ใส่สมุดธูปเทียนดอกไม้ เงิน12 บาท ขึ้นอธิษฐาน บอกว่า ข้าพเจ้า นายหรือนาง ขอบอกกล่าวคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระอริยสงฆ์ ตลอดจนครูบาอาจารย์ เจ้าของวิชาแต่เก่าก่อนจนถึงปัจจุบัน ลูกจะขอศึกษาและท่องจำวิชาคาถาบทนี้ ขอให้ท่องได้ง่าย จำได้แม่น ใช้ได้ขลังดังครูบาอาจารย์ท่านได้ช่วยเข้ามาเสกเป่า ขอครูบาอาจารย์เจ้าของวิชา จงลงมาช่วยประสิทธิ์ประสานวิชาให้ลูกด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ